แกนี่แหละ ที่จะเป็นศพรายต่อไปของฉันไอ้เจ้านกอืม มุมนี้กำลังดีเลย
หยุดนะเจ้ามนุษย์ใจชั่ว
ขนาดงูฉันยังฆ่ามาแล้วเลย และนับภาษานกอย่างแกทำไมฉันจะฆ่าไม่ได้ฮะ เฮ้ย
โอ๊ย
ตกแล้ว
คนชั่วๆอย่างแกมันต้องได้รับผลกรรมที่แกก่อ
อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว ไว้ชีวิตฉันเถอะ
ตอนที่แกฆ่าฉันแกไม่ได้คิดจะไว้ชีวิตสัตว์ตัวน้อยๆอย่างฉันเลย
ฉันขอโทษ
ตายซะ
ความเดิมตอนที่แล้ว ทีนี้ไม่รอดแน่ เอ้ย นี่ เจ็บแล้วสิต้องซ้ำแบบนี้มันต้องซ้ำ
เฮ้ย เป็นไรหรือเปล่าคุณ ไม่มีคนไปดีกว่า
ตกใจหมดเลยนึกว่าตายซะแล้วนี่ฉันแค่สลบไปเลยเนี่ยตกใจหมดเลยนึกว่าโดนรถชนตายซะแล้วแต่ฉันหนังเหนียว รถแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ยเอาละ ได้เวลาไปทารุณสัตว์ต่อแล้ว นี่ครั้งนี้จะเอาสัตว์ตัวอะไรดีนะ <laughs> หลบได้เหรอ อยากระบายอารมณ์เว้ย มีอะไรให้ข้าไหมนะแถวนี้ วันนี้ ไม่ค่อยมีสัตว์เลยเว้ยของกระรอกก็ได้ของงูก็ได้อยากไฟจังเลย
บินมาตั้งนานพักก่อนดีกว่า
เฮ้ยคงหมดหวังแล้วสินะ เฮ้ยเฮ้ย นกเฮ้ยมันมีนกสายพันธุ์นี้อยู่แถวนี้ด้วยเหรอเนี่ยแต่ไม่เป็นไร แกนี่แหละ ที่จะเป็นศพรายต่อไปของฉันไอ้เจ้านกอืม มุมนี้กำลังดีเลย
หยุดนะเจ้ามนุษย์ใจชั่ว
เฮ้ย แกคุยกับฉันเหรอ
ใช่แล้วสิ่งที่แกทำน่ะมันบาป
ไม่บาปหรอกนะ ขนาดงูฉันยังฆ่ามาแล้วเลย และนับภาษานกอย่างแกทำไมฉันจะฆ่าไม่ได้ฮะ
ไปแล้วไม่อยู่แล
เฮ้ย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 ้
ว
เฮ้ยบินไปไหนแล้วล่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วล่ะ นี่เร็วจริงนะอืม
เฮ้ยบินหนีมาตั้งไกลเขาคงจะไม่ตามมาแล้วล่ะนะ
อย่าอยู่ตรงนี้สินะ เสร็จฉัน อืม นี่เฮ้ย
โอ๊ ย
ตกแล้ว เฮ้ยไม่หนำใจไว้มันต้องเล่นของใหญ่ ของแบบนี้มันต้องสามแรงๆเฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย เลือดเปื้อนมือไปหมดเลยเว้ย สบายใจแล้ว แบบนี้กลับบ้านนอนดีกว่า เสียงอะไรอ่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นกผีแกตายไปแล้วนี่แกมาได้ยังไงแกจะมาล้างแค้นฉันใช่ไหม
คนชั่วๆอย่างแกมันต้องได้รับผลกรรมที่แกก่อ
อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว ไว้ชีวิตฉันเถอะ
ตอนที่แกฆ่าฉันแกไม่ได้คิดจะไว้ชีวิตสัตว์ตัวน้อยๆอย่างฉันเลย
ฉันขอโทษ
ตายซะ
ละครสั้นสอนใจเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำร้ายสัตว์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 